ครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook รายการและเว็บไซต์รายการรวมทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 880 2230 ครับตอนนี้นะครับได้เวลาเจอเพื่อนเราอีกคนหนึ่งแล้วนะครับคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยอยากแนะนำให้แบบรู้จักเลยนะครับเป็นคนมีสไตล์นะครับแล้ว
ครับ
อือ
ฮะ
ก็รู้เรื่องตกแต่งบ้านเป็นอย่างดีเป็น
ฮึ อ่าฮะ
ครับ
หนุ่มอบอุ่นนะครับเขาชื่อว่ามิสเตอร์โฮมครับวันนี้เขาจะพาเราไปเจออะไรไปดูกันครับ
ครับ ครับ
ก็ในเรื่องของโครงการนี้เนี่ย รูปแบบของบ้านค่อนข้างดูแล้วสวยแล้วก็หรูหรานะคะ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดูเป็นสีเขียว มีต้นไม้ เยอะที่เหมาะต่อเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ เดิมทีแล้วเนี่ยทางครอบครัวเราเป็นคนชอบเกี่ยวกับหินอ่อนธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ด้วยว่าเราไม่อยากทำลายสิ่งแวดล้อม เราเลยเลือกที่จะเอาตัวเวเลนาสโตนมาใช้กับบ้านของเรา เพราะว่าด้วยคุณสมบัติ พื้นที่มันวาวทำความสะอาดง่าย แล้วก็สวยงามปราศจากเชื้อโรคเหมาะกับลูกๆในครอบครัวค่ะ
ก็จริงๆแล้วคงต้องย้อนกลับไปถึงโครงการคริสตัลพาร์คนะครับจนถึงโครงการ แกรนด์คริสตัลนะครับหินตัวนี้เป็นที่ยอมรับของลูกค้านะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบ้านในสไตล์ของโครงการแกรนด์คริสตัลหรือคริสตัลพาร์คเองก็ดี จะมีบ้านหลายๆสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ modern สไตล์ luxury นะครับหรูหราอลังการนะครับสไตล์พวกนี้นะครับหินของเวน่าสโตนเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าสีหิน ความเรียบของพื้นหินเหมาะกับการนำมาใช้ประกอบกับเฟอร์นิเจอร์ได้ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความสวยงามนะครับ ความสม่ำเสมอของสีหิน ความเรียบของตัวมาตรฐานของสีหินนะครับ และที่ข้อที่สำคัญก็คือหินเวน่าสโตนประเภทนี้นะครับเหมาะกับการนำไปประกอบการตกแต่งของบ้านทุกๆสไตล์นะครับ และข้อดีที่สำคัญที่สุดนะครับของตอนนี้ก็คือของหินตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการที่ไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถือเป็นจุดที่สำคัญนะครับผมของหินตัวนี้ครับ
เป็นไงล่ะครับโอ้โหเพื่อนมิสเตอร์โฮมของเราเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นที่ต้องการของสาวๆแล้วก็ทุก
ค่ะ
ครับ
คนที่รักการตกแต่งบ้านนะครับยังไงก็มาเจอเขาได้ทุกเทปรายการของเราเลยนะครับ
ใช่ ครับ
ถูกค่ะ
เอ๊ะทำไมช่วงนี้อิคคิวดูไม่ค่อยสบายไอคอกไอแคกเป็นไร
ค่ะ
แพ้อากาศป่ะ
ภูมิแพ้ขึ้นครับ
เออ
โอ้โห
ภูมิแพ้ขึ้นนะครับผมเป็นหนึ่งคนซึ่งมีโรคภูมิแพ้นะครับวันนี้นะครับเราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการเลือกม่านนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับกับช่วงนี้ครับ Get Idea ครับ
ครับ
เอาละครับช่วง Get Idea วันนี้นะครับมาจากคุณพีทนะฮะถามมาทางเว็บบอร์ดของเราถามว่าเขาเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้อยู่นะ
อ่า
อืม
ครับซึ่งการแพ้เนี่ยนะครับก็ต้องแบบว่ามีการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่มันแบบ
อ่า
ค่ะ
ว่าลดเรื่องของภูมิแพ้นะครับแต่
ค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเขาอยากจะถามตรงๆเลยว่าผ้าม่านนี่นะฮะที่บ้าน
อืม
ไปที่ประเด็นเลย
เขาเนี่ยเก็บฝุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเวลาที่เปิดมาทีเปิดปั๊บจามปุ๊บเอางี้เลยดีกว่านะฮะ
อ่า
อืม
จะเลือกผ้าม่านยังไงครับสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ครับพี่ตุ้มครับ
ค่ะ
ใช่ครับถ้าเริ่มต้นในการเลือกผ้าม่านนะครับคุณอะไรนะคุณพีชใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
คุณพีชครับก็เลือกผ้าม่านที่ไม่เกาะฝุ่นนั่นเองคำแนะนำง่ายๆนะครับก็คือว่าลองเลือกดูนะครับไอ้พวกม่านปรับแสงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแนวนอนนะครับเขาเรียกว่า
อืม อืม ครับ
horizontal line นะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นไม้ก็ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือ vertical line แนวตั้งก็ได้เช่น
ค่ะ
อืม
กันนะครับจะเป็นไม้เป็นไวนิลหรือว่าเป็
ครับ
ค่ะ
นอลูมิเนียม
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพีชอยากจะเลือกแบบว่าให้มันดูโปร่งๆไปเลย
อืม
ก็อาจจะใช้ลักษณะของ roller blind
อืม
แต่ต้อง
อ๋อ
นะครับ
เลือกที่มันเป็นไวนิลเพราะ
ค่ะ
ครับ
ไวนิลเนี่ยก็เช่นกันมันไม่มีอาหารไรฝุ่นหรือแม้แต่นะครับน้องพีชชอบที่จะเป็นแบบผ้าม่านจริงๆ
อืม
อืม
นะครับเป็นผ้าม่านปัดเนี่ยนะผ้าม่านใช้ตะไคร่รูปเนี่ยก็พยายามเลือกที่เนื้อผ้าที่มันเป็นลักษณะของผิวของตัววัสดุเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นแบบมันๆสักเล็กน้อยนะครับแล้วดูคุณสมบัติของมันก็จะ
ครับ
ค่ะ
ช่วยได้มากครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเรื่องของ Air Condition ของเรานะครับอย่าลืม
ค่ะ
ล้างนะครับอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับหรือถ้าได้บ่อยกว่านั้นก็เป็นอย่างดีเลยเพราะว่าตัวแอร์เนี่ยนะครับก็จะมีฝุ่นอยู่ในนั้นนะครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของต้นไม้ปลอม
อือฮึ
บางทีบ้านเราเนี้ยก็อาจจะแบบนิยมแบบคือต้นไม้ปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่า
ขี้เกียจเลี้ยง
ต้นไม้ปลอมนี่ก็คือตัวเก็บฝุ่นเลยล่ะค่ะ
มันจะ อย่างดีเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องหมั่นดูแลนะครับจริงๆใบของเขาเนี่ยเช็ดได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
นะครับเช็ดได้
ก็คือถ้าจะมีก็ต้องทำความสะอาดให้ดีเท่านั้นเองค่ะ
ต้องทำความสะอาดนะครับฮะนะครับ
ใช่ครับผมง่ายๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับอย่าลืม
ครับ ครับ
สอบถามเข้ามาเลยครับที่ Facebook รายการนะครับแล้วก็เว็บบอร์ดของรายการด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับเวลานี้เราพูดปุ๊บแป๊บเดียวนะครับเวลาหมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ แป๊บเดียวหมดเลย ค่ะ
ครับ
เดือนตุลานะครับปลายเดือนตุลานะครับรายการโชว์รูมได้เพิ่มเวลานะครับเป็น 1 ชั่วโมงได้พบกัน
เจอกันนานหน่อย
ครับ
ค่ะ
นานหน่อยนะครับ
ถูกค่ะ
แล้วก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นเคยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะเสื้อผ้าหนุ่มๆของเรานะคะจากลาครอสค่ะ
ครับ และสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับที่เดอะซิตี้พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 จาก AP ครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ